กินกันยัง
กินกันยัง
เราจะไปทานอะไรกันดีคะพี่หนุ่ม
เราจะอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนุสลาฮะเราจะไปที่ถนนกาญจนาภิเษกฮะก็คือหลายๆท่านอาจจะรู้จักถนนสายนี้ฮะเขามีก๋วยเตี๋ยวนายเอก
อืม ค่ะ อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะมีอะไรก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส อันนี้นะเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวนะ ที่ก๋วยเตี๋ยวในเอกเนี่ยฮะอยู่ในปั๊ม อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกในปั๊มเอสโซฮะ
อืม
หาง่ายนิดเดียวถ้าเผื่อคุณไปทางถนนบรมราชชนนีหรือว่าปิ่นเกล้านครชัยศรีนะฮะถึงตรงนั้นก็จะเป็นวงเวียนคุณจะเห็นปั๊มเอสโซเลยฮะร้านจะอยู่ในปั๊มเลยฮะแต่ว่าที่สุดเมนูสุดยอดของเขานี่คืออะไรทราบไหม
คืออะไร
กระดูกเขาเรียกอะไรซี่โครงหมูอ่อนนะฮะ
อืม
หรือกระดูกซี่โครงหมูอ่อนฮะต้มแซ่บฮะโอ้โหน้องนิสลาบวกข้าวเปล่า1ถ้วย
อืม ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะพี่หนุ่มไม่อยากบอกอ่ะเพราะว่าไปกินมาเมื่อ2วันเองอ่ะโอ้โหแซ่บจริงๆฮะ
อือฮึ อืม ค่ะ
แล้วคนสั่งกันเยอะมากคือเขาต้มจนกระทั่งมันเปื่อยนิ่มเลยฮะ
อืม
อันนี้นะฮะบอกอีกครั้งสำหรับท่านที่จะไปก๋วยเตี๋ยวนายเอกนะฮะไปง่ายนิดเดียวนะฮะก็คือถนนกาญจนาภิเษกนะฮะคุณสังเกตปั๊มเอสโซให้ดีแล้วกันนะฮะแล้วตรงนั้นเนี่ยคุณเข้าไปจอดรถในปั๊มได้เลยเป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่มากนักแต่ว่ารสชาตินั้นเด็ดขาดมากฮะนิสลา
ร้านอยู่ตรงไหนยังไงพี่หนุ่มบอกเส้นทางอีกทีหนึ่ง
ก็ไป บอกอีกครั้งนะครับถ้าเผื่อคุณเดินทางจากบรมราชชนนีนะฮะพอมาถึงตรงนั้นก็จะเป็นวงเวียนที่จะไปสุพรรณบุรีได้ไปบางบัวทองได้เลี้ยวซ้ายมาที่จะไปออกพระราม2นะครับพอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บให้มองขวามือคุณจะเห็นปั๊มเอสโซ ใกล้ๆกับปั๊มปตทเนี่ยแล้วคุณไปยูเทิร์นรถกลับมาเข้าปั๊มเอสโซปุ๊บถนนกาญจนาภิเษกปุ๊บเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนายเอกเขาเขียนป้ายเบ้อเร่อเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าที่สุดยอดนะฮะพี่หนุ่มก็แห้งชามน้ำชามหนึ่งเส้นเล็กฮะ
อ่ะ ใครอยากทานอะไรนะคะไปถึงที่นี่ก็สั่งเลยก็แล้วกันเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ จ้า สวัสดีครับ